คู่ซี้ตีเนียน
มีอีกไหมมีกิจกรรมอะไรร่วมกันที่แบบว่าฮาฮา
เห็นบอกว่ามีกิจกรรมหนึ่งที่ตอนอยู่ที่มหาลัยด้วยกันเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการฉกชิงวิ่งราวจักรยาน
เฮ้ย
ใช่
มันเป็นยังไงฮะมันเป็นยังไง
อันนี้ไม่เกี่ยวกับหนูเลยค่ะ
ขโมยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เกี่ยวกับลิงด้วยค่ะ
อันนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นแต่อาจจะมีมุมมืดของนางสาวไทย
มุมมืด
มุมมืดของนางสาวไทยคือ
คืออะไร
ค่ะ
ที่มหาลัยเนี่ยตอนปีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีแบบเหมือนอยู่ที่องครักษ์นะคะมสวที่องครักษ์ก็คือทุกคนจะต้องมี
ครับ ครับ
เป็นแก๊ง
จักรยาน
อ่
จักรยาน
เป็นแก๊ง
า
ต้อง
ใช่
จักรยาน
ปั่นต้อง
ค่ะ
เพราะว่ามันไกลกันมากเลยใช่ไหมสถาน
ปั่น
ใช่ใช่
ที่ หนึ่งเนี่ย
คล้ายๆกับแฟนฉันนี่
ค่ะ
อ่
นึกออกไปเป็นไง
น่ารักน่ารัก
า
แล้วก็ถ้าสมมติว่าจะมีแก๊งแบบแก๊งเป็นแก๊งมอไซค์ไว้เอาไว้แอลสาวบ้างอะไรเงี้ย
อ่า แอลสาวแปลว่าอะไรวะ
ว่าอะไรแอลสาวก็แบบเหมือนแบบ
วิววิววิวอย่างเงี้ยเหรอ
มีวิวแบบแอลอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าคืออย่างแอร์เนี้ยแอร์จะไม่ชอบปั่นจักรยานแอร์จะใช้วิธีการโบกรถกระป๋อ
แบบแอลคนถูกแอล
เพราะว่าขาแอลไม่ถึง
เอา คือขาถึงแต่ว่าต้องมีเทียบฟุตบาทนิดนึง
อ่า จอดข้างขาแตะ
ถูก ห้ามหยุดจนกว่าจะมี
จะไม่มีที่พิง
จะไม่มีที่พิงเพราะขาจะไม่ถึง
ค่ะ
อ่า
อะไรอย่างงี้ ประเด็นคือว่ามันจะมีการแบบว่าขโมยจักรยานกันเยอะมากคือ
อืม อ่าใช่ใช่
หมายถึงว่าเพื่อนเห็นจักรยานที่ไม่ได้ล็อกก็เอ้ยต้องรีบไปจักรยานตัวเองอยู่ไกลเอาของคนอื่นไปก่อน
เหมือน
สอยไปเลย
ใช่คือเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าตั้งใจจะขโมยนะแต่
อ่า ครับ
ค่ะ
แบบเหมือนเป็นคนแบบว่า
ยืมไปก่อนที่นู่นน่ะ
คนจริงมักง่ายอ่ะคนจริงมักง่ายอ่ะ
เป็นการ มักง่ายแล้วก็หมุนเวียนจักรยานกันไป
มักง่าย หมุนเวียนกันอะไรอย่างเงี้ยช่วยๆ
เออ
ครับ
กันแต่ว่าประเด็นคือว่าวันนั้นเนี่ยเพื่อนแอร์เนี่ยจักรยานหายหาไม่เจอก็เลยเห็นจักรยานคิตตี้ซึ่งเป็นจักรยานไฮโซ
ครับ อ่า หมายความว่ามันมีจักรยานหลายประเภทแต่คิตตี้เนี่ยลูกคนรวยก็ใช้กัน
ใช่ค่ะ เขาจะไฮโซมาก
ถูก เหมือนในหนังเลยรวยไฮโซจักรยานคิตตี้แล้วประเด็นคือมันมีอยู่แค่ไม่กี่คันอะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บประมาณลัมโบนึกออกไหมพี่ประมาณลัมโบของที่องครักษ์
โอเค รวย ฮะ ครับ ลัมโบกินี่ คนจำได้แน่นอนจำได้
ในมหาลัยคือหรู
ประมาณ
แน่นอน
สุดแล้ว
ไม่ใช่จักรยานไก่กา
หรูสุดจริงๆ ถูกต้อง
ใครๆก็อยากได้
ถูกต้องก็เลยแบบว่าเพื่อนเนี้ยก็เลยแบบว่าเอาจักรยานคิตตี้มาอุ้ยจักรยานคิตตี้ไม่ได้ล็อกด้วยก็เลยหยิบมาแล้วไปขูดป้ายทะเบียนออก
อ่
ใคร
มีการทำลาย
า
นี่คือใครทำนี่คือ
หลักฐาน มีเพื่อนอีกคนนึงทำ
อ๋ออีกคนนึง
อีกคน
อีกคนนึง
อ๋อ
หนึ่ง
ทำ
ไม่ใช่นางสาวไทยทำ
ไม่ใช่นางสาวไทย
นางสาวไทยแต่นางสาวไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ครับ
ค่ะ
วันนั้นนางบอกว่าเฮ้ยแบบว่าพอดีเดี๋ยวจะไปตรงนี้นิดนึงอะใครมี
เฮ้ยเอาเหมือน
จักรยานให้
จักรยาน
จะเอาชี้ไปซีล็อกอะไรเงี้
ยืม
แบบว่าขอยืมจักรยานหน่อยได้เปล่าอะไรเงี้ยเพื่อนก็เฮ้ย
ย
อืม
เอาไปเลยจอดอยู่ข้างหน้าคิตตี้อะ
แน่ไอ้เพื่อนนี่บอกนี่ของกูคิตตี้
คิตตี้เอาไปเลยอะไรเงี้ยนางก็ไม่รู้เรื่อง
โอ้เลย
เรื่อง
นางก็ไม่รู้เรื่องนางก็ปั่น
เออ
ค่ะค่ะ
แบบสวยๆไปฉันวันนี้ฉันขับจักรยานคิตตี้จ้าปั่นไป
เชิดนี่ คิตตี้จ้า
ปรากฏว่าทันใดนั้นเองมีหญิงสาวคนหนึ่งปั่นจักรยานตามนาง แล้วก็หยุด นี่มันจักรยานเราเขาจำได้ว่านี่คือจักรยานของเขาอะไรเงี้ย
ของเขา
แล้วโบลิ่งซึ่งไม่รู้อีโหนอีเหน่ก็แบบว่ากลายเป็นแบบว่าเหมือนแบบเขาเลย
สวยมาก
ขโมย
ขโมย
นายบุลิ่งบอกเขาว่าไงครับ
ไม่ค่ะงงค่ะ
โบลิ่งก็เลยบอกว่าคือ
งงจักรยานเพื่อน
นี่คือจักรยานเพื่อนอะแล้วพี่ต้องนึกถึงสภาพหน้าโบลิ่งที่แบบพ่อเป็นนักกฎหมายคือแบบ
งงไง
ตายแล้ว
ฉัน ไม่
จน
ไม่
เคย
ด้วยหลักฐาน
จริงไม่ได้ทำแบบนั้น
เหมือนรับซื้อของโจรหรืออะไรสักอย่างมือสั่นเครือแล้วก็แบบนี่ไม่ใช่จักรยานเรา
ว้าวไม่ถึงขนาดนั้น
นี่เป็นจักรยานเพื่อนเราแต่ว่านาง <laughs>
อีตัวเล่านี่
นางก็ไม่รู้ทำไงนางก็เลยแบบว่าเดี๋ยวเราขอโทรหาเพื่อนก่อนนะไม่แน่ใจว่าจักรยานของใครกันแน่ นางด้วยความเป็นคนดีก็เลยโทรเพื่อน
โทรหาเพื่อน
เธอเธอ เขาบอกว่านี่มันจักรยานของเขาอ่ะ
แล้ว
เขาจะเอาคืนอ่ะเพื่อนพูดว่าเฮ้ยเอากลับมาก่อนบอกว่าให้เบอร์เราไปเลยแล้วเดี๋ยวค่อยคืน
ไอ้เพื่อนว่าไงอ่ะ นี่ ไม่ยอมเหมือนกัน
แล้วนี่นางสาวไทยก็วางหูไปแล้วบอกว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเอามาคืน
เดี๋ยวก็โทรหาเอง
เดี๋ยวเขาโทรหาเดี๋ยวเอาค่อยคืนเดี๋ยววันนี้เราขับกลับไปก่อน
เออ เออ แล้วสรุปว่าได้คืนไหม
ปรากฏว่าอีนางนั่นน่ะก็ไม่คืนพอรีบเอาไปคืนเลยแบบเอ้ยฉันไม่เอาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากใช้ของโจรไม่
ไม่อยาก
ไม่
เอาไม่เอา
ใช้ของโจรปรากฏอีนางนั่นก็ไม่ยอมโทรไปหาเขา
เอาโดน สรุปว่าเพื่อนขโมยมาจริง
ใช้ต่อ ใช้ต่อ
คือเหมือนมันเป็นแบบว่าเป็นเด็กแบบ
เพื่อนเพื่อนคนนั้นที่จริงคือแอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่แอมไม่ปั่นจักรยานแอมไม่ปั่นจักรยานเออแอมไม่ปั่นแต่ปรากฏว่าอีนางนั่นน่ะก็จักรยานแบบโบลิ่งไม่กล้าเดี๋ยวฉันเองฉันขับต่ออะไร
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค
อ่า
เงี้ย
แล้ว
ปรากฏว่านางคนเดิมที่เป็นเจ้าของจ้าวันก่อนขับจักรยานมานางไม่สามารถลากจักรยานอีกคันหนึ่งกลับได้นางก็
ค่ะ
อ่ะ
เลยปล่อยไปแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนางมาด้วยรถซาเล้งจ้า
<laughs> ปั่นตาเล็กมาเลย
ปั่นซาเล้งมาเลยจ้ามีพ่วงข้าง
มีพ่วงกลางด้วย
มาด้วย ปรากฏว่าเพื่อนกำลังขับอยู่ปรากฏว่านางเอาซาเล้งมาขวางหน้าแล้วบอกว่านี่มันจักรยานเราเอามาแล้วอีเพื่อนนางก็แบบอุ๊ยวันนี้มันเอาซาเล้งมา
ก็จำต้องยอมให้เขาคืนไป
มันถึงกับลงทุนเอาซาเล้งมาตามเลย มันต้องมีความสำคัญกับมันมากแน่ๆจักรยานคันนี้
คืนไปเถอะ
เพื่อนก็เลยแบบเออเอาไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
สรุปว่าเพื่อนเราเนี่ยคือขโมย
คือ
เราคือขโมยแต่ว่าโบลิ่งเขาเหมือนแบบมีช็อตหนึ่งที่เขาอาจจะแบบต้องตกเป็นแบบว่าเป็นขโมย
ค่ะ งง
ตกเป็นจำเลย
จำเป็น
ใช
ของ
อะไรเงี้
ก็เลยแบ่
สังคมไ
ย
บว่ารู้สึกแย่มากวันนั้น
ป โอ
ก็น่า
้
ใช่ค่ะก็ขำๆมา
จำได้ค่ะคนนี้ <laughs> คนนี้เนี่ยใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยเขาอาจจะรู้แล้วตอนแรกเขาลืมไปแล้วมั้งว่าใคร
เออ
ฮะ
เป็นคนขับ
เออเออใช่
แค่เรื่องจักรยานก็ปาเข้าไปหมดเวลา
จักรยาน
หมดเวลาของเราแล้วนะฮะมีอีกสักเรื่องไหมฮะมีอีกสักเรื่องไหมฮะ
ของรายการเราแล้วนะคะ
หมดแล้วอ่ะ
เรื่องโอเคเอาล่ะถามน้องแอนนิดนึงสเปคหนุ่มๆของเขามีไหมเออ
ค่ะ
คือโบลิ่งความจริงเนี่ยไม่ได้มีสเปคตายตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยโบลิ่งจะชอบผู้ชายที่เหมือนต้องสูงกว่าเขานิดนึงเพราะ
ครับ อ่
อ่า
ว่าจริงเพราะ
า
เขาสูงนะ
ว่า พอเขาสูงมากเขา
สูงสูง
เขาสูงมากอ่ะ
ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยเราเหมือนยักษ์เลยอ่ะเราแบบเราไม่อยากเอาผู้ชายตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเรา
อืม
บางทีเราอยากใส่ส้นสูงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดเลยตลอดแต่ว่าคือถ้าคนไหนที่จะเข้ามาในชีวิตโบลิ่งได้เนี่ยต้องเป็นคนที่
อ่าใช่ใช่ค่ะ
ตั้งใจทำงานและเอาใจใส่เขาอย่างสม่ำเสมอแล้วมี
อ่าฮะ
อืม
เหตุผลเพราะเขามีเหตุผลมาก
ฮะ
ใช่เขาอาจจะมีมุมง้องแง้งแต่เขาอย่างที่บอกว่าเขาเป็นคนที่พยายามคิดอะไรในแง่บวกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้ามางี่เง่าใส่เขาเขาก็จะโอเคถ้างั้นไม่เป็นไร
อืม ก็จบ
จบ
จบง่ายๆเลยโบลิ่งเป็นคนเด็ด
เห็นเขามีสเปคเขา
หรอ
ขาด
บอกว่านี่ชอบแบบว่าสไตล์คุณนิชคุณ
อ่า
อ่า
เกาหลี
ไม่
เกาหลี
หน่อย
คือเดี๋ยวอันนี้บอกก่อนค่ะคือจริงๆโบลิ่งอ่ะไม่มีสเปคคือแค่ถ้าเกิดคนที่ชอบผู้ชายที่ชอบเนี่ยคือชอบคนที่เข้าใจเรามากกว่าคืออะไรก็ได้แต่ทีเนี้ยที่ชอบพี่นิชคุณเพราะว่า
นิดหน่อย ครับ อ่าฮะ
พี่เหรอเรียกเขาพี่
อี
พี่
เหรอ
พี่ขอเรียกพี่โอ้ป่า
พี่เหรอ
ขอเรียกพี่ด้วยค่ะ
โอ้ป่ะ
ไม่คือโบลิ่งอ่ะดูรายการหนึ่งก็คือ
โอ้
We Got Married ในอินเทอร์เน็ต
อ่าฮะ
คือเราก็จะเป็นคนชอบ search นู่น search นี่ดูไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ
แล้วปรากฏว่ารายการเนี้ยคือไม่ได้ตั้งใจค่ะ แต่เปิดผ่านมาแล้วตอนนั้นนิชคุณเขาออกกับวิกตอเรีย
อืมอืมอืม
แล้วคือหน้าตาเขาน่ารักอยู่แล้ว
อ๋อ
แต่ที่โบลิ่งชอบคือรู้สึกว่าเขาเป็นคน
อ่าฮะ
take care ผู้หญิงได้ดีมาก
เออใช่
เอ
ใช่แล้ว
ใช่
อ
เขาเป็นสุภาพบุรุษมาก
ใช่
แล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแบบคนอย่างนี้ยังมีอยู่ด้วยอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบโอ้ยชอบมาก
อืม
นี
ใช่ก็ติ
เป็นหนุ่ม
่
ด
ที่ชอบ
เอาล่ะ
ตาม
คนอบอุ่นแหละ
ชอบผู้ชายอบอุ่นชอบผู้ชายอบอุ่น
ใช่ชอบคนอบอุ่นใช่เอาใจช่วยนะคะตอนนี้
ใช่ เอาเชียร์โบลิ่ง
เอาละครับให้น้องโบลิ่งฝากผลงานกันสักนิดหนึ่งครับว่าเราจะได้
ค่ะ
ค่ะ
เห็นผลงานอะไรของน้องโบลิ่งบ้างนอกจากการเป็นนางสาวไทยแล้ว
ค่ะก็ตอนนี้นอกจากเรื่องของภารกิจนางสาวไทยนะคะ
ค่ะ
ก็เดี๋ยวกำลังจะมีภาพยนตร์ค่ะแต่ว่าอยู่ในขั้นตอนของการ
ครับ
casting ก็คือผ่านแล้วตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวขอปิดชื่อเรื่องไว้ก่อน
อ่ารอติดตามมี
นะคะ <laughs> เดี๋ยวให้เราติดตาม
ก็ ติดตาม
ภาพยนตร์
ค่ะ
กันแล้วกันนะครับภาพยนตร์นำแสดงโดยน้องโบลิ่งเป็นนางเอก
ค่ะ
ค่ะ
ภาพยนตร์เรื่องแรกเลยใช่ไหมเอ
ด้วย เรื่องแรกด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
อ
เพื่อนมาการันตีความสามารถขนาดนี้นะคะยังไงก็เป็น
ครับ
อีโมมิ
กำลังใจให้น้องโบลิ่งได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันเอาไว้ละกัน
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ
นะวันนี้รายการของเรานะครับดีใจมากๆเลยมีน้องโบลิ่งมาเป็นแขกรับเชิญมีนางสาวไทยมาให้เราตี
ค่ะ
ใช
เนียนกัน
ใช่
่
แถมจะมีเพื่อนที่เป็นตัวตลกมาให้เราตีเนียนด้วย
แล้ว เพื่อนรั่วด้วย
ไม่หนูค่ะดูเซ็กซี่
ว้าย
แซ่บ
น่ารักที่สุดนะฮะน้องแอร์น่ารักมากๆขอบคุณมากๆคร
สนุกสนานมากค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะกลับมาพบกันใหม่ทางรายการคู่ซีตีเนียนค่ะ
สำหรับวันนี้เราสี่คนลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โบกแบบนางสาวไทยสิตอนนี้เธอได้อะ
โหน่าสนใจยังไม่ต้องบอกไง
พบกับภาพความประทับใจจากงานฉลองมงคลสมรสคู่รักแห่งปีภูริอลิชา ที่นี่รายการเดียวห้ามพลาดเด็ดขาดครับ สนับสนุนโดย สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ 30 ปีภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนนะครับอยากจะติดตามรายการของเราเนี่ยนะครับย้อนหลังนะครับก็ไปโหลดแอปพลิเคชันของ Dude TV ครับ DUDE TV นะฮะ